ก็ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็ขอขอบคุณคนที่มาดูช่องนี้นะครับถือเป็นช่องเล็กๆนะขอบคุณจริงๆนะครับพอดีว่าผมทำแก้เบื่อไปงั้นแหละนะใครที่จริงจังก็ขอโทษนะครับก็จะพยายามทำให้สนุกนะเดี๋ยวเอฟเฟกต์จะลดบ้างละกันเอาเฉพาะใส่เฉพาะอันที่สำคัญสำคัญเท่านั้นแหละเพราะคนบ่นเยอะเกินก็ไปดูตอนที่3กันเลยกับเรื่องลูกสาวตัวร้ายที่แต่งงานกับผมที่เป็นขุนนางชายแดนไปดูกันโยดลักหน้านี่ลักหน้าครับผมอยู่นี่ครับลักหน้าเองครับดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเราจะสนิทกันมากขึ้นหลังจากเดทแรกครั้งนั้นนะใช่เหรอครับพี่ผมว่าพี่มั่วแล้วนะครับคือเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างเหรอเรื่องไหนฉันถึงมาอยู่ในห้องได้อ่ะอ๋อเรื่องนั้นเหรอฉันคิดว่าคงจะโรแมนติกดีถ้าได้กล่าวคำปฏิญาณต่อหน้ามังกรน่ะมังกรเหรอนั่นคือมังกรจริงๆใช่ไหมเธอกำลังพูดถึงโอนิกอยู่ใช่ไหมโอนิกน่ะเป็นมังกรที่อาศัยอยู่ลึกลงไปในเทือกเขาน่ะไงต่อฉันดีใจนะที่เธอชอบน่ะด้วยพรของมังกรแมลงปีศาจจึงหายไปหมดมั้งทำไมนายถึงดูสงบจังเลยอ่ะนายหญิงครับเรื่องนี้ให้ผมอธิบายแทนนะครับนายน้อยเขาเคยไปท้าดวล1-1กับท่านโอนิกนะครับและจบลงด้วยการเสมอกันดังนั้นตัวโอนิกจึงยอมรับนายน้อยครับนั่นสินะถึงแม้ว่าฉันจะเกือบตายก็ตามอ่ะก็ไม่เป็นไรนี่เพราะเราสามารถเจรจากันได้ดีอ่ะคือ <laughs> งั้นเหรอฉันคงดูเหมือนคนโง่เพราะตื่นเต้นกับอะไรในที่นี้ไม่เป็นอะไรหรอกครับเลดี้เอเลเซียพวกเราเองก็ยังประหลาดใจมากเมื่อเรามาถึงที่นี่ครั้งแรกนะคะทุกคนทำงานเอกสารร่วมกันน่ะในท้ายที่สุดแล้วคุณก็ไม่ต้องแปลกใจกับสิ่งใดอีกต่อไปนะครับเพราะในที่นี้ถือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องปกติอ่ะค่ะฉันก็ว่างั้นชิบทำงานน่ะนี่อะไรอ่ะนี่นายน่ะเอาไอ้นั่นมาให้ฉันเถอะเอ๊ะแต่ถึงแม้ว่าฉันจะมีความรู้เกี่ยวกับสังคมสมัยใหม่แต่จำนวนนี้คงต้องใช้เวลาพอสมควรแฮะตราบใดที่มันไม่สร้างความลำบากให้กับเธอมากเกินไปน่ะนะ คุณเซบัสช่วยแสดงเอกสารที่ผ่านมาให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ ฉันได้ยืนยันตัวเลขเสร็จสิ้นแล้วต่อไป
ええ
ทำงานเร็วกว่าพระเอกเราเกือบจะ10 เท่ามั้งเนี่ย และนี่มีเงินไหลมาแปลกๆนะไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้
え
ส่วนด้านนี้มีการเปลี่ยนแปลงช่วงซื้อคือ
ええ。
ไอ้ชื่อหมอทำงานน่ะ อย่างตึง น้องน่าจะเขียนเสร็จภายในเวลาไม่ถึงวิมั้งเนี่ย
A few moments later.
ฮู้ ตอนนี้เราได้จัดเก็บเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วละ มันช่างน่าประหลาดใจมากเลยครับ นี่สินะครับที่เขาเรียกกันว่าผู้หญิงที่มีความสามารถนะ นั่นสินะ ในยุคปัจจุบันดูเหมือนว่าจะขาดการศึกษาขั้นพื้นฐานสินะ ว้าวมันน่าทึ่งมากเลยล่ะครับคุณหนูอเลเซีย นั่นสินะคะ ก็ดีแฮะ เมื่อแมลงปีศาจไม่ได้ติดอยู่กับตัวแล้วเธอก็สามารถยิ้มได้เหมือนกับเด็กสาวปกติคนหนึ่งสินะ เมื่อแต่น้องยิ้มแล้วดูสดใสจริงว่ะอันนี้ไม่เถียง ไอ้ชื่อเมฆกระจก อันนี้ถอนหญ้า สวัสดีค่ะรักหน้า ฉันจะไปช่วยทำความสะอาดคฤหาสน์หลังจากนี้ ฮะ เอ๊ะ ฮะอะไรนะ คือ ฉันไม่สามารถให้เลดี้อเลเซียไปทำอย่างนั้นได้หรอกค่ะ เอ๊ะทำไมล่ะคะ ในขณะนี้ฉันเป็นคนรับใช้ของครอบครัวเบรฟ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งที่ฉันไม่เคยทำมาก่อนฉันต้องการที่จะสัมผัสมันค่ะ แบบว่าอยากลองอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย กรุณารอสักครู่นะคะท่านอลิเซีย เธอเป็นเด็กดีนี่นา เอาละครับนายน้อยเรามาทำให้มันดีที่สุดกันนะครับ กระผมจะทำให้ใจของท่านหญิงแข็งแกร่งขึ้น ฉะนั้นผมขอฝากงานส่วนหนึ่งไว้กับนายน้อยด้วยนะครับ เซวัสคุณนี่มันเป็นปีศาจจริงๆใช่ไหมเนี่ย ราคาของในร้านอาวุธนี้สูงผิดปกติใช่ไหม เฮ้ยงานตุยแล้วแฮะ มันตรงกับวันที่นายหญิงอาลิเซียมาพอดีนะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเปิดร้านขายอาวุธกันแล้วอ่ะ งั้นเหรอ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับดูเหมือนว่าพวกเขาจะเคยเป็นคนที่มาจากเมืองหลวงด้วย ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังดำเนินการกิจการ ในรูปแบบการนำเสนอสินค้าเป็นสมบัติล้ำค่าที่หายาก มีเฉพาะในเมืองหลวงเท่านั้น ทำหน้าที่เสมือนกับเชื้อพระวงศ์ ที่นี่อาวุธถือเป็นสินค้าสิ้นเปลือง และไม่อาจสามารถทำเงินได้มากนัก เจตนาที่เป็นไปได้ของบุคคลเหล่านี้คือการคอยจับตาดูอาริเซีย นายน้อยท่านคิดจะทำอะไรครับ ของมันแน่นอนอยู่แล้วเซบัสเอ้ย บุกตบแม่ง ฉันจะไปตรวจสอบดูน่ะ ไอ้ชื่อรอบเข้าไปอ่ะ แอบมองเธออยู่นะจ้าก่อน นายน้อยครับโปรดระวังตัวด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนที่เก่งกาจอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ อะไรนะนายได้ยินมาจากไหนงั้นเหรอเซบัส จากนักผจญภัยที่อยู่ใกล้ๆนั่นครับ ฟังฉันนะฉันโมโหมากเลยวิธีการทำธุรกิจที่หยิ่งยโสของพวกเขาน่ะ ฉันจึงตัดสินใจที่จะลองขโมยสินค้าบางอย่างที่มีมูลค่ามาน่ะ ถึงยังไงก็แล้วแต่ แขนขวาของฉันหายไปก่อนที่ฉันจะรู้ตัวซะอีกอะ ฉันไม่สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของดาบนั้นได้เลย ต่อต้านนักผจญภัยผู้หยาบกระด้างของดินแดนแห่งนี้ พวกนั้นตัดแขนของเขาโดยไม่ชักดาบออกมางั้นเหรอ ไม่ต้องสงสัยเลยแฮะ นั่นน่ะคือผู้ใช้เวทมนต์ชัดๆ โลกนี้เต็มไปด้วย
Magic essence.
ผู้ที่สามารถควบคุมแกนสารเวทมนต์อันนี้ไม่รู้คืออะไร ได้อย่างอิสระจะถูกเรียกว่าผู้ใช้เวทมนต์ ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ในช่วงสงครามได้แก่ ผู้ที่ต้องรับมือกับเหล่าผู้ใช้เวทมนต์จากประเทศศัตรู ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยากทำให้เธอหายไปจริงๆนะอลิเซีย เป้าหมายคือเธอสินะ คงจะเข้าใจใช่ไหม เอาละ นี่เนี่ยถีบเข้าไป เฮ้ยแกเป็นใครวะ แกคือรักหน้าเบลฟนี่ แกมาทำอะไรที่นี่ <laughs> โทษทีนะเพื่อน ฉันมาที่นี่เพื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ ก็นายเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอฮะ ดูเหมือนว่านายจะแอบอยู่แถวๆบ้านของเรานะ หากนายบอกเหตุผลฉัน ฉันก็จะไม่ทำอะไรที่รุนแรงเกินไปอ่ะ ว่าไง นี่ไอ้หมอนี่มันจะเล่นเราอ่ะ นี่ไม่ต้องถามเลยเพื่อนกระเทิบมันสิวะ ไอ้ชืบ เฮ้กล้าชักอาวุธต่อหน้าท่านหลอดอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ เริ่มมีความมั่นใจสินะ เฮ้นี่เก็บเรื่องอะไรเนี่ยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉันจำเรื่องนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ แล้วถ้าเราไม่โดนจับไปพร้อมกับอาวุธล่ะ ถ้าเราปิดปากแกตรงนี้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะฮะ นั่นสินะ
แกไม่รอดแน่
แกน่ะมาคนเดียวเหรอไอ้ลูกคนที่สามจอมไร้เลียงสาเอ้ย เล่นไปแล้วพวกเรา ไอ้คนอ่อน ไอ้เหี้ย ไอ้ชืบต่อยไปหนึ่งทีเบาๆไอ้ชืบเอาตีนเตะไปหนึ่งที กลิ้ง ไอ้เหี้ยเรียบร้อยจมกองบาทา นั่นมัน อายุเพียงแค่15 ปีเท่านั้น ด้วยความเยาว์วัยแค่นี้กลับมีความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ พระเจ้าของฉัน นี่น่ะเหรอผู้ใช้เวทมนต์คนนั้นใช่ไหม เอาละครับผมขอถามคุณสักคำถามได้ไหมครับ ท่านอเลเซียเป็นยังไงบ้างล่ะครับ นายหมายความว่ายังไง <laughs> เขาน่ะ อัจฉริยะที่ถูกเรียกว่าองค์หญิงอเลเซียคนนั้นน่ะ ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของของขวัญของผมยังไงล่ะครับ <laughs> แค่คิดผมก็ฟินไปหมดแล้วครับ สภาพเธอตอนนั้นน่ะมันอยู่เหมือนกับหญิงสาวที่ถูกโลกทอดทิ้งเลยล่ะครับนั่นน่ะ <laughs> น่าขำชะมัดเลย เอาละพระเอกชักดาบแล้ว เป็นนายเองอย่างนั้นเหรอ
ไปคุยกับลากมะม่วง
นั่นคุณอ้อย อะไรกัน วันแล้ววันเล่าเลยนะที่แกส่งฝูงแมลงปีศาจมาไม่หยุดนะ ฉันจะบอกนายบางอย่างแล้วกันนะอเลเซียในตอนนี้น่ะ เธอน่ะเป็นที่รักของทุกคนในดินแดนแห่งนี้ เก่งในด้านการทำงานและใช้ชีวิตอย่างอิสระพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ น่าเสียดายสำหรับนายนะ อะ
Praying mantis.
ชิงหลบ จะใช้ชีวิตอย่างอิสระพร้อมกับรอยยิ้มอย่างนั้นเหรอ เลดี้อลิเซียคนนั้น <laughs> บ้าบ้าไปแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ ฉันส่งความรู้สึกของฉันไปให้เธอในทุกๆวัน ฉันทำให้เธอขุ่นเคืองต่อผู้คนรอบข้าง และใส่คำสาปนั้นอย่างต่อเนื่อง ใช่แล้วฉันจะต้องไปตรวจสอบอีกทีนึง ฉันไม่มีทางปล่อยให้นายไปหรอก ทำไมผมถึงตัดนายไม่ได้ล่ะ อะไรก็ตามที่นายทำกับผมมันล้วนไร้ประโยชน์ ปราการแรกนะนี่เนี่ยคือแขนนักผจญภัยของเรา ว้า ต่อไปจำนวนศัตรูปีศาจที่นายส่งมา เอื้อ ฉันจะไว้ชีวิตนายหากนายบอกว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ นั่นมันไม่ดีเลยนะ อีกไนคือครอบครัวของดยุคนะ อ๋อฉันรู้แล้วขอบคุณนะ ถ้าอย่างนั้น นี่สำหรับปัญหาที่นายทำให้อเลเซียละกัน ชิง ฉันจะสาบแกฉันจะสาบแกฉันจะสาบแก ว่า ฉันโดนสาปซะแล้ว จบแล้วใช่ไหมครับนายน้อย โอ้เซบัสช่วยทำความสะอาดส่วนที่เหลือด้วยนะ แน่นอนครับนายน้อย ใช่ฉันมีคำถามน่ะ เมื่อเราไปโรงเรียน มีทางไหนที่จะทำให้เธออยู่ใกล้ๆฉันได้บ้างหรือเปล่า นั่นสินะครับ อยู่ใต้ชายคาเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงเหรอครับ การตั้งครรภ์ในขณะที่ยังเป็นนักศึกษานี่เป็นเรื่องที่ โว้ยโว้ยไม่ใช่แบบนั้นโว้ยไม่ใช่นะ เพราะว่ามันอาจจะสายเกินไปหลังจากที่ฉันอยู่ห่างเธอน่ะ ขอแค่อยู่ในระยะที่สามารถปกป้องเธอได้ ถ้าเกิดมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแค่นั้นเอง ฉันไม่ได้อยากอยู่ใกล้เธอเลยสักนิด โอ้โหมันเป็นอย่างนั้นเองเหรอครับท่านนี่ เก่งนะครับนี่ นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะที่ฉันมาไกลขนาดนี้ นับตั้งแต่ล้างแค้นให้พ่อน่ะ สาเหตุที่หัวใจของฉันไม่รู้สึกอะไรเลยนั่นก็เป็นเพราะว่า ฉันสงสัยว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันสงสัยว่าฉันจะสามารถเข้ากับสถาบันได้ไหมนะ ตัดมาทางฝั่งอเลเซีย กำลังแยกเอกสารอยู่ นี่แหละ ฉันสงสัยว่านี่จะพอไหมนะ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสถาบัน ฉันต้องบอกล้างหน้าให้แน่ใจก่อน ยิ้มน่ารัก น้องยิ้มน่ารักดี ด้วยความรู้สึกที่มีต่อกันในหัวใจราตรีนี้จึงยิ่งลึกซึ้งมากขึ้น จบตอนที่3ครับ